สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็จะพามาชมผลงานท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ก็จะเป็นเหรียญปั๊มหัวใจพุทธะนะครับ ออกเมื่อปี 2559 นะครับ ก็เหรียญปั๊มอันนี้อ้างอิงจากหนังสือนะครับ ก็จะเป็นหนังสือสะสมพุทธศิลป์ของท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ เหรียญปั๊มหัวใจพุทธะนะครับ ก็ลักษณะของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ไม่มีตัวองค์พระนะครับ เหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญคล้ายๆทรงเสมานะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นท่านอาจารย์นะครับ ก็คือตามรูปแบบที่ท่านอาจารย์เฉลิมชัยได้ดีไซน์นะครับ คราวนี้มาอยู่ที่จำนวนเหรียญนะครับ เหรียญเนี่ยก็จะมีลักษณะขนาดนะครับ ก็คืออยู่ที่2เซนติเมตรนะครับ .8 สูง 4.9 เซนนะครับ ก็จัดสร้างทั้งหมดก็อยู่ที่ 20,000 เหรียญนะครับ ก็จะแยกเป็นลักษณะพิเศษต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่นมีลายเซ็นนะครับ พิเศษมีเกรด1เกรด2เกรด3เกรด4เกรด5นะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ได้เก็บเป็นสมบัติส่วนตัวอีก100เหรียญนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญจริงนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ ก็จะเก็บอยู่ในห่อนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของการ์ดนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นด้านนี้ก็จะมีรูปวัดร่องขุ่นนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ระลึกวัดร่องขุ่นเชียงรายนะครับ ส่วนตัวเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมแกะให้ดูลักษณะของเหรียญนะครับ ทางด้านใน เปิดออกมานะครับ ก็จะมีรูปวัดร่องขุ่นนะครับ แล้วก็จะมีรูปท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ที่เป็นศิลปิน ออกแบบแล้วก็จัดสร้างเหรียญนี้นะครับแกะออกมานะครับ นี่นะครับ ลักษณะเหรียญก็จะคล้ายๆเป็นดอกบัวนะครับ ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็น ปีคริสต์ศักราชนะครับ 2016 นะครับ แล้วก็จะมีอักษรนะครับ White Temple Thailand นะครับ ก็จำนวนเหรียญอันนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีลายเซ็นท่านอาจารย์นะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษก็คือ มีลายเซ็นเฉลิมชัยด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นพศนะครับ 2559 นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดชอชิงนะครับ อยู่ทางด้านมุมล่างนะครับ ก็เหรียญที่มีลักษณะพิเศษก็คือมีเฉลิมชัยด้านล่างเนี่ย ก็จะมีจำนวน 500 เหรียญนะครับ จากจำนวนทั้งหมด 600 เหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่อาจารย์เฉลิมชัยได้เซ็นเองนะครับ แล้วก็ลงเลข 59 ไว้นะครับ เหรียญแต่ละเหรียญก็จะมีผิวของเหรียญที่มีลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นลายเซ็นแนวตั้งนะครับ แนวตั้งนี่ถ้าตามจำนวนแล้วเนี่ยก็จะมี 500 เหรียญเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นเหรียญแนวตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอกโค้ดชอชิงนะครับ อันนี้ก็จะมี 500 เหรียญเหมือนกันนะครับ อันนี้เทียบนะครับ คราวนี้เหรียญจำนวนอื่นเนี่ย ก็ถ้าเป็นตอกโค้ดธรรมดานี่นะครับ ก็จะมีอยู่ที่ 18,000 เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญที่มีเอกลักษณ์พิเศษเนี่ยก็จะอยู่ที่ 500 เหรียญของแต่ละเกรดนะครับ เกรดบนสุดนี้ก็คือจะมีลายเซ็น 2 ลายเซ็นนะครับ แล้วก็มีเซ็น 59 นะครับจำนวน 200 เหรียญนะครับ อย่างละ 200 เหรียญ ก็อันนี้ก็จะเป็นจำนวนการจัดสร้างนะครับ ที่ได้บันทึกไว้สำหรับกลุ่มคนที่อยากจะสะสมผลงานท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ในรูปนะครับก็จะให้เห็นลักษณะของเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเห็นชัดกว่าว่า แต่ละเหรียญนะครับก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเหรียญนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับของ ท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ก็ถ้าใครจะสะสมนะครับ ก็ ใช้ข้อมูลนี้ได้นะครับ ในการที่จะเก็บสะสม เหรียญหัวใจพุทธะนะครับ ทั้งจำนวนแล้วก็ในอนาคตก็น่าจะมี การเก็บสะสมอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝาก ข้อมูลของเหรียญหัวใจพุทธะไว้นะครับสำหรับนักสะสมนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ นำผลงานท่านอาจารย์เฉลิมชัยมาให้ชมกันอีกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ